ปารินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนยักคิ้วไงลูกยักคิ้วไง ไหนปารินยักคิ้วหน่อย ไหนบ๊ายบายไงคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ทุจ้าไงทุจ้าทุจ้า ทุจ้าก่อน ไม่ใช่เอามือออกอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายไงคะ บ๊ายบาย จ้า จ้า <laughs> แล้วยักคิ้วไงหนูยักคิ้วก่อน นะทำยักคิ้วไง สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะทุจ้าก่อนทุจ้าทำไง อ้าว เออ ทุจ้าก่อน ส่งจูบหน่อยค่ะส่งจูบหน่อย ส่งจูบหน่อยค่ะ ยังไงส่งจูบส่งจูบยังไงคะ <laughs> ส่งจูบยังไง มัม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 โอเคบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ปารินบ๊ายบาย อ่ะไม่บายละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปารินบ๊ายบายก่อน พ่ออยู่ไหนคะพ่ออยู่ไหนชี้ดิ ไหนพ่อออกมายัง